พี่เคยเห็นเราใน TikTok อยู่ที่เราแบบว่าไปถ่ายที่สยามอะไรเงี้ย
เห็นผมใช่ไหม
คนนี้ครับพี่ คนนู้นหรือเปล่า คนนู้นหรือเปล่านะ เออคนนู้นหรือเปล่า ดูนะ
คนนี้กู
คนไหน
คนนี้ครับ
อ๋อคนนี้คนนี้คนนี้
ไม่ต้องไปไหน
โอเคไม่มีแล้วขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่ได้แล้วว่าเขาจะชิ้นนี้
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Korn PSK นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูงาน OpenHouseBU 2023 นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เด็กจะมาเยอะไหมแล้วที่มอเราเนี่ยจัดบูธอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะไปถามน้องๆนะครับผมว่าน้องๆเนี่ยอยากจะเข้าคณะอะไรสาขาอะไรครับผมแล้วก็ ทำไมถึงมา BU ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเดินในงานแล้วก็ไปหาของกินด้วยนะครับผมโอเคเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวนะครับผม ก็ไปเจอกันในงานครับผมบ๊ายบาย โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์นะครับผมก็ จะมี2สาขาให้เลือกนะครับผมก็จะเป็นสาขาภาพยนตร์นะครับผมที่ผมเรียนอยู่นะครับก็แล้วก็อีกสาขาก็จะเป็นสาขาดิจิตอลมีเดียนะครับก็อยากให้น้องๆเนี่ย เข้ามาคณะ ภาพยนตร์หรือว่าฟิล์มของเรานะครับผมเพราะว่าอาจารย์เนี่ยน่ารักแล้วก็สอนดีมากผมแล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้ดีๆ กลับบ้านผมแต่ว่า ก็ไม่เข้าสมองผมเท่าไหร่ละครับ <laughs> โอเคผมก็อยู่คณะภาพยนตร์นะครับหรือว่าเด็กฟิล์มนะครับผมก็ น้องๆคนไหนโสดนะครับก็ทักพี่มาได้นะครับมาปรึกษาเรื่องคณะอะไรเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูคณะอื่นกันต่อเลยครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อหมวยค่ะชื่อเนีย
ชื่อหมวย หมวยเหมือนหน้าเลยนะครับหน้าตาหมวย จะบอกเธอเป็นอะมวยตัวเล็กน่ารัก
ก็เธอเป็นอมวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้
เรามาจากโรงเรียนอะไรกัน
มาจากบดินทร์3
บดินทร์3อยู่ตรงไหนครับ
ลาดพร้าวค่ะ
อ๋อลาดพร้าวมาไกลอะเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยมีใจรักบียูเป็นมอที่เราใฝ่ฝันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เราทำไมเราถึงแบบว่าใฝ่ฝันที่จะมาเรียนบียูอะไรเงี้ย
นั่นแบบว่าอุปกรณ์พร้อมด้วย
อุปกรณ์มันพร้อมเรารู้ได้ไงว่าอุปกรณ์มันพร้อม
ดูมาแล้ว
อ๋อก็คือมาไม่เท้าแล้วก็มาดูเลยใช่ไหมพี่ๆเขาก็ให้ความรู้ดีใช่ไหม
ใช่
โดยเฉพาะพี่นะครับ
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่มีสาระ ก็แล้วเราอะ เราดูคณะอะไรไว้
ก็ ดูมอกรุงเทพภาคอินเตอร์
เอาอินเตอร์แล้วเรา
ดูบริหาร
อ๋อเอาคนรักสาขาคณะเลย ก็คือจะ
แต่ว่ามาด้วยกัน
อ๋อก็คือแบบว่ากะจะมาแบบว่าแยกทางกันที่นี่เลยใช่ไหม
ทำไมคำศัพท์
ไม่แยกไม่แยกไปด้วย
อ๋อไม่แยกเหรอ
ดู
กันหมดเลย
อ๋อไม่แยกไม่แยกแยกคณะเฉยครับ
ใช่
เพราะความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะก็เหมือนเราอ่ะก็เหมือนความรักอ่ะ ไม่รู้ แล้วเรานี่โสดไหมครับ
โสดค่ะ
โสดไหมครับ
โสดค่ะ
พี่ก็โสดนะครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับไม่มีอะไรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อใบหยกค่ะ ชื่อฟอยค่ะ
อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีค่ะ
ก็อยู่ไม่ไกลเนาะอยู่บนทาง
ใช่
ทำไมถึงมา มอบียูครับ
มีสนใจเกี่ยวกับคณะในมอนี้ด้วย
ใช่
ก็คือดูใน YouTube มาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็คนที่รู้จักก็เข้าเยอะ
อ๋อเข้าเยอะ แล้วเราเล็งคณะไหนไว้ครับ
เรียนบริหารธุรกิจไว้ค่ะ
ธุรกิจ
ธุรกิจใช่
คู่เลย
ธุรกิจบริหารระหว่างประเทศ
อ๋ออ๋อระหว่างประเทศ
ต่างประเทศคืออิงป่ะ
ไม่เชิงเป็นแบบไม่เป็นแบบธุรกิจกับต่างประเทศอะ
ไม่เกี่ยวเหรอ อ๋อไม่เกี่ยวไม่อิงเนาะ โอเคก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับวันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อนะคะ
ชื่อเจ้าคุณครับผม
อันนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
เออใช่ค่ะ
โอ้ย ลึกลักลึกลัก
โอเคก็คือเราเนี่ยมาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาค่ะ
แล้วก็คือแบบทำไมถึงแบบมามองเทพแบบ
ก็อยากมาดูว่ามีคณะอะไรบ้างกับแบบว่ามันตรงที่โจทย์เราอยากเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบที่เราแบบอยากเข้าอ่ะคณะที่แบบที่เนี่ยคือคณะอะไรครับ
ของผมนะผมอยากเข้า การแสดงครับผมใช่
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
เหมือนกันมาเหมือนกันใช่
ค่ะมีความคิดเหมือนกัน
ก็คือเราอยากเป็นนักแสดงเหรอ
คือจริงๆอยากเป็นหลายอย่างแต่ว่ายังไม่รู้แต่ว่ามาดูก่อน
อ่าก็เข้ามาดูก่อนว่าเพราะว่าตรงนี้น่า
หนีไป สวัสดีครับอันนี้น้องชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อพลอยค่ะ
อันนี้หนูมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างครับ
มาจากเตรียมบัณฑิต เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันอันนี้อาจารย์พามาหรือว่าอะไร
มากันเอง
มากันเองเหรอเราไปเรียนแล้วก็ออกมาเหรอหรือว่าไง
ไม่ไปเลย
ไม่ไปเรียนก็คือใส่ชุดนี้มาเลย อ๋อแล้วทำไมถึงอยากแบบมามองเทพอ่ะ
ดูสนุกสนใจดูสนุก
สนใจเลยสนุกแล้ว ดูคณะอะไรไว้ครับ
ก็เมื่อกี้ไปดู ฟิล์ม
ฟิล์มใช่ไหมฟิล์มมาแล้วสาขาที่เราเล็งไว้เนี่ยอะไรที่แบบมันมีสองสาขามันจะมีดิจิตอลมีเดียกับภาพยนตร์ที่เราชอบคิดว่าชอบ
ยังลังเลอยู่
ลังเลอยู่เหรอ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์อยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมก็อยู่ภาพยนตร์ครับ โปรโมทไหนโปรโมทไหนก็ภาพยนตร์น่ะอาจารย์สอนดีแล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้จริงแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากออกกองถ่ายหรืออะไรเงี้ยหรืออยากจะเป็นแบบหน้ากล้องอะไรเงี้ยก็มาอยู่ภาพยนตร์ได้เพราะว่า มีหลายด้านให้เราเลือกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นดิจิตอลมีเดียน่าจะเป็นแบบพวกเกี่ยวกับแอนิเมชันเนาะใช่เบื้องหลังแอนิเมชันอะไรพวกนี้
เบื้องหลังใช่เบื้องหลังแอนิเมชัน
แต่ถ้าแบบอยากถ่ายหนังภาพยนตร์อะไรเงี้ยก็ต้องภาพยนตร์ อันนี้น้องมาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
มาจากเทพศิรินสมุทรปราการ
อ๋อมาด้วยกันใช่ไหมมากันสองคนเหรอ
ใช่
แล้วแบบมา BU เนี่ย เราอยากจะเข้าแบบคณะไหน
เทพ
นิเทศเหรอ
บริหาร
บริหารเอ้าทำไมคนละคณะมาด้วยกัน ทิ้งเพื่อนเหรอ
แรงมาก
<laughs> แล้วนิเทศนี่คือสาขาอะไร
สาขากับเพลงภาพยนตร์
ฮะ
อะไรนะ
เกี่ยวกับภาพยนตร์
ผลิตภาพยนตร์เหรอผลิตภาพยนตร์อยู่ดิจิตอลมีเดียปะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวภาพยนตร์อันนี้กับอันนี้มันคนละอันกันนะ
ใช่
อ๋อคืออยากเป็นพวก broadcast เนี่ยหรือว่าอะไร
ไปดูมาแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยซื้อมา
อ๋อพี่อยู่คณะนี้แนะนำให้มาเพราะว่าอาจารย์สอนดีแล้วก็ได้ความรู้จริง แล้วเราก็คือบริหารใช่ปะ บริหารนี่คือมันเป็นคณะปะ แล้วสาขาอะไรสาขาอะไร
การตลาด
การตลาดเหรอ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาหวันค่ะ
ชื่อใหม่ค่ะ ชื่อกิฟต์ค่ะ
อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนปากเกร็ดค่ะ
ปากเกร็ดอยู่นนทบุรีปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วทำไมเราถึงเลือกมามอกรุงเทพครับ
คือหนูอะรู้สึกว่าถ้าพูดถึงเอกชนนะก็นึกถึงมากรุงเทพเนาะแล้วก็อยากมาดูงานค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าก็สนใจนิเทศแล้วก็ถ้านึกถึงนิเทศก็ต้องถึงมากรุงเทพเหมือนกัน
แล้วเราอ่ะ
หนูว่าชื่อเหมือนกันค่ะแล้วก็มาดูพวกบริหารด้วย
ที่เหมือนกัน บริหารด้วยแล้วเราอ่ะ
เช่นเดียวกันค่ะจะเข้านิเทศด้วย
ที่เหมือนกัน อ๋อ แล้วนิเทศที่เราจะเข้าเนี่ยเป็นนิเทศอะไรแบบว่ามันมีหลายสาขา
หนูที่ดูไว้ก็อาจจะเป็น PA ค่ะ
PA เหรอ PA น่าจะบอกเราเพราะว่าพี่เคยเรียน
ค่ะ
PA มาก่อน
เออ
พี่รู้สึกว่า
อาจจะไม่ใช่พี่
energy มันเยอะมันต้องใช้
เออ
energy เยอะเรื่อง PA อ่ะ แล้วรู้สึกว่าเราแบบ energy น้อยอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ไหว ก็เลยย้ายมาฟิล์มแล้วเราอ่ะ
หนูว่าจะเข้าบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ
บริหารธุรกิจระหว่างประเทศอ๋อแล้วเรา
ฟิล์มค่ะ
ฟิล์มเราเจอกัน <laughs> เดี๋ยวเรารับน้อง โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วแหละขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่คนจะสงสัยนะว่าทำไมผมมาปิดคลิปอย่างนี้นะครับก็คือผมเนี่ยไปถ่ายคลิปมาวันนี้แล้วก็ลืมปิดคลิปที่มอนะครับก็ขออนุญาตนะทุกคนนะมาปิดคลิปที่ห้องนะครับผมก็คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิป Open House ปี 2023 นะครับก็คือผมเนี่ยได้สัมภาษณ์น้องๆที่ มัธยมนะครับว่ามามอกรุงเทพเนี่ยเขาอยากเข้าคณะอะไรสาขาอะไรแล้วก็ ทำไมถึงมามอบียูนะผมก็ มีน้องๆหลายคนนะที่มาออกช่องผมก็น่ารักกันทุกคนเลยนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็มาออกช่องนะผมน่ารักมากๆผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมยุ่งมากๆนะครับผมติดงาน final ที่มอแล้วก็YouTube แล้วก็งานอื่นเยอะแยะมากมายผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ฝากทุกคนตั้งหน้าตั้งใจตั้งหน้าตั้งตารอด้วยนะครับผมก็ผมจะพยายามทำให้เต็มที่นะผมถ้าพ้นสิ้นเดือนนี้ไปผมจะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นแล้วก็ผมจะตั้งใจมากกว่านี้ครับผม แต่ช่วงนี้ยอดวิวผมตกมากเลยนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ขาดกำลังใจมากเลยทุกคนผมบอกตรงเลยเพราะว่าแบบยอดวิวมันตกมากเมื่อก่อนผมยืนคลิปนึงยืนได้600วิวขึ้นน่ะตอนนี้มันแบบเหลือ100 200ผมรู้สึกว่าเหนื่อยมากทุกคน ผมว่าตั้งใจถ่ายตั้งใจตัดมากๆทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปคุณภาพดีๆนะทุกคนก็เคฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยผม เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display.